ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะนำ หลวงพ่อทวดเตารีดมาให้ชมนะครับ นี่เป็น หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับปี 05 นะครับ ด้านหลังก็เป็นเรียบนะครับ ค่านิยมหลวงพ่อทวดรุ่นนี้ก็ หลักแสนนะครับ พระองค์ข้างใหญ่นะครับหนัก เนื้อนวะนะครับ ตัวก็จะมีรอย ขีด คนแกะบล็อกนะ หน้าผาก องค์ก็จะมีคราบเบ้าคราบอะไรติดนะ เป็นหล่อโบราณนะครับ ด้านล่างเป็นบัวนั่งบัว เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ ค่านิยมนี่ ไม่มีตกเลยนะครับแต่ว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่ก็หลวงพ่อทวด ราคาก็จะ ทรงๆไม่ร่วง เป็นพระนิรันตรายครับ จะติดรถติดลาดีครับ เดินทางไปมาปลอดภัยครับเป็นพระนิรันตรายครับ ประสบการณ์ ไม่ต้องพูดถึงครับเยอะแยะมากมายครับคนใต้นี่ แล้วคนที่นำไปใช้นี่รู้กันดีครับว่า ประสบการณ์ครอบจักรวาล เมตตามหานิยมมหาอุด โชคลาภ มีครบหมด อยู่ที่ผู้ใช้จะอาราธนา ครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ